ต้องยอมรับว่าเป็นความอึดอัด ที่ทีมภูเก็ตไปทำแบบนี้ อันนี้ต้องยอมรับก่อน คงไม่มีใครที่จะแบบไม่รู้สึก ผมเป็นคนตรงๆ ไม่เคยขออนุญาตนะครับ มีแต่แจ้งให้ทราบ ก็ต้องรักษาน้ำใจเราด้วย
ถึงอะไรที่ผ่านมาก็ช่างมันนะครับ ปล่อยให้มันผ่านไป แต่ทุกวันอนาคตเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้ดีที่สุด ก็ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากมากที่เอ็นดูลูกเอ็นดูน้องนะครับ ขอบคุณมากครับ เก่งมาก
เป็นคนร้องไห้ยากนะ ร้องแล้ว ใจด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เยี่ยม
พี่คิม PD ภูเก็ตค่ะโพสต์ขอโทษประกาศยุติหน้าที่การเป็นที่ปรึกษาขององค์กร Miss SupranationalThailand ค่ะเพื่อที่จะต้องการแสดงจุดยืนและความชัดเจนในบทบาทของตัวเองหลังหวิดผิดใจบอสณวัฒน์ค่ะล่าสุดนะคะกำลังกลายเป็นประเด็นดราม่านะคะให้ถูกพูดถึงกันอย่างมากมายในวงการนางงามค่ะสำหรับเวทีมิสแกรนด์นะคะด้วยเรื่องราวของดราม่าครั้งนี้ค่ะเกิดจากการที่มีคนตั้งคำถามนะคะถึงเรื่องที่ทีมภูเก็ตค่ะผู้อยู่เบื้องหลังนะคะการสร้างนางงามมากมายในหลากหลายเวทีค่ะได้เข้าไปเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ให้กับเวที Miss SupranationalThailand นะคะที่เพิ่งจะได้แถลงข่าวเปิดตัว ND คนใหม่ค่ะที่เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์คนใหม่นะคะในการจัดการประกวดในประเทศไทยนั่นก็คือสาวอแมนด้าออบดัมที่มีดีกรีไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะทั้งเคยได้ครองตำแหน่งนะคะมิสแกรนด์ภูเก็ตคนแรกในปี 2016 ค่ะก่อนที่เธอนะคะจะไปต่อค่ะจนสามารถคว้าตำแหน่งนะคะ Miss Universe Thailand ปี 2020 ได้และเธอก็เป็น top 10 คนสุดท้ายบนเวที Miss Universe 2020 ด้วยค่ะในปัจจุบันค่ะอแมนด้านะคะผันตัวค่ะไปในเส้นทางการแสดงนะคะได้เล่นละครค่ะทำงานในวงการบันเทิงจนมาถึงบทบาทใหม่นะคะที่ทำเอาเซอร์ไพรส์แฟนๆสุดๆค่ะคือการขึ้นแท่นเป็น ND ค่ะของ Miss SupranationalThailand ค่ะซึ่งประเด็นดราม่าในครั้งนี้นะคะคือการถูกมองจากเหล่าชาวเน็ตและแฟนนางงามค่ะจนเกิดคำถามขึ้นมานะคะว่าเป็นการกระทำที่เหมาะสมแล้วหรือไม่ที่ทางด้านพี่คิมพี่กบนะคะซึ่งเป็น PD ค่ะผู้ถือลิขสิทธิ์มิสแกรนด์ภูเก็ตค่ะอยู่ในปัจจุบันได้ไปร่วมงานและถูกแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาของเวทีอื่นนะคะแล้วแบบนี้จะมีผลกระทบต่อสถานะทางองค์กรมิสแกรนด์หรือไม่นะคะหลังจากที่ประเด็นนี้ค่ะได้กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตเป็นเรื่องที่ถูกแฟนนางงามนะคะเอามาถกเถียงกันอย่างมากมายท่ามกลางความร้อนระอุของดราม่าในครั้งนี้ทางด้านของพี่กบค่ะหนึ่งใน PD Miss Grand ภูเก็ตนะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยมีการโพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลส่วนตัวนะคะว่า ผมเป็นคนให้เกียรติและขออนุญาตผู้ใหญ่เสมอ เวลาทำอะไรในทุกขั้นตอนเชื่อใจในตัวผมนะครับ ผมเป็นคนตรงไปตรงมาคนหนึ่งแต่ไม่ค่อยโพสต์อะไรบ่อยๆครับ ผมเคารพเวทีแกรนด์เสมอครับทำให้เหล่าชาวเน็ตค่ะต่างก็มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นพร้อมให้กำลังใจกันอย่างมากมายค่ะ ต่อมานะคะเรื่องราวนี้ค่ะท่านผู้ชมได้ถูกเผยแพร่ออกไปในโซเชียลจนเรียกได้ว่าถึงหูบอสณวัฒน์นะคะประธานองค์กร MissGrandInternational และ Missgrandthailand ค่ะต้องมีการออกมาพูดถึงประเด็นนี้ค่ะที่ทีมภูเก็ตนะคะได้ไปร่วมงานกับเวทีอื่น จะมีผลกระทบนะคะกับการถือลิขสิทธิ์มิสแกรนด์ภูเก็ตหรือไม่ โดยบางช่วงบางตอนในไลฟ์ค่ะทางบอสณวัฒน์นะคะได้เผยว่ายอมรับว่ามีความอึดอัดที่ทีมภูเก็ตทำแบบนี้ คงไม่มีใครที่จะไม่รู้สึกผมเป็นคนตรงๆ และในหลาย ๆ จุดที่ผ่านมา ซึ่งผมกับทีมภูเก็ตค่อนข้างที่จะรักใคร่กัน และชอบพอกันพอสมควร มันก็เลยถูลู่ถูกังกันมา เพราะว่าเรามีกฎที่ใช้กันกับทุก PD จังหวัด แต่บางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้กับทุกจังหวัด อันนี้ยอมรับถามว่าทราบไหมที่เขาส่งนางงามไปเวทีที่เราไม่อยากจะเกี่ยวข้องอย่างเช่น Miss Universe Thailand ถามว่าเราอึดอัดไหมก็อึดอัดพยายามไม่มองพยายามไม่พูด พยายามปล่อยผ่านก็เลยคิดว่าช่วยๆกัน เพราะเห็นว่าเราเคยทำงานด้วยกันมานานเป็น 10 ปี ทีนี้มาถึงที่ว่าเคยขออนุญาตผมไหม ผมเก็บข้อความเอาไว้ทั้งหมดไม่เคยขออนุญาตนะครับ มีแต่แจ้งให้ทราบ ครั้งแรกผมได้ข้อความมาก่อนหน้านี้ ไม่มีการใช้คำว่าปรึกษา มีแต่แจ้งให้ทราบว่าจะทำอย่างนี้ และเริ่มทำเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมก็ไปไม่ถูก เพราะว่าทำไปแล้ว ซึ่งผมก็เก็บข้อมูลเอาไว้ อันนี้เนี่ยเป็นการแจ้งให้ทราบ ผมยังบอกเลยว่าไม่น่าเลย และอย่างที่บอกปอนบอกว่าผมอนุญาตอันนี้เนี่ยต้องทำความเข้าใจใหม่มีเพียงส่ง message มาว่ามีเรื่องจะแจ้งให้ทราบเหมือนผมเป็นลูกน้องเขา เพราะเขาไม่ได้มาปรึกษาว่าจะสามารถทำได้ไหม แล้วทุกอย่างมันก็ทำไปแล้ว ซึ่งจะให้ผมหักเขาในเมื่อผมมองว่าเขาเป็นเพื่อน แล้วจะให้ผมทำยังไง
มันจะเริ่มต้นต้องยอมรับว่า เป็นความอึดอัด ที่ทีมภูเก็ตไปทำแบบนี้อันนี้ต้องยอมรับก่อน คงไม่มีใครที่จะแบบ ไม่รู้สึกผมเป็นคนตรงๆนะไม่มีใครที่ไม่รู้สึก นะฮะในหลายๆจุดที่ผ่านมาแต่ด้วยผม กับทีมภูเก็ตเนี่ยค่อนข้างรักใคร่กัน เราค่อนข้างชอบพอกันพอสมควร มันก็เลยแบบ ถูลู่ถูกังกันมานาน นะฮะเพราะว่า เรามีกฎสำหรับใช้กับทุกจังหวัด PD จังหวัด เรามีกฎสำหรับทุก PD จังหวัด แต่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้ใช้กับทุกจังหวัด นะฮะอันนี้เราต้องยอมรับ ทันสักเรื่องโอ้ยไม่ทัน นะ ถามว่าที่ผ่านมาส่งบางเวทีที่เราไม่อยากเกี่ยวข้องอย่างเช่น Miss Universe Thailand อย่างเงี้ยก็ส่งถามว่าเราอึดอัดไหมเราก็ต้องตอบว่าเราอึดอัดพูดกันตรงๆพูดกันตรงๆ ไม่อ้อมค้อมแต่ถามว่าอึดอัดแล้วอยู่ได้ไหมก็ยังพออยู่ได้ พยายามไม่มอง พยายามไม่พูด พยายามปล่อยผ่าน เพราะเห็นว่า อ่ะช่วยกันเพราะเราทำงานกันมา10 ปีเคยขออนุญาตผมไหม ผมยังเก็บข้อความไว้ทั้งหมด ไม่เคยขออนุญาตนะครับ มีแต่แจ้งให้ทราบ ครั้งแรก ที่ผมได้ข้อความมาในเรื่องของมิสนี้ ไม่มีการใช้คำว่าปรึกษาหรือขออนุญาตใช้คำว่าแจ้งให้ทราบ จะไปทำอย่างนี้อย่างนี้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมก็ไปไม่ถูก เพราะทำไปแล้ว ผมเก็บข้อมูลเอาไว้ คือแจ้งให้ทราบ แต่ผมก็ยังตอบกลับไปเลยว่าไม่น่าเลย นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้า คนชื่อปอนบอกอนุญาตผมไม่เคยอนุญาตนะ ปอนต้องไปทำความเข้าใจใหม่ คุณยิมส่งเมสเสจมาว่ามีเรื่องแจ้งให้ทราบ คือเปรียบเสมือนผมเป็นลูกน้องเขาอะคือเขาแจ้งให้ผมทราบ เขาไม่ได้ปรึกษาเขาไม่ได้ถามว่าจะทำได้ไหมเขาแจ้งให้ทราบว่าเขาทำแล้วแบบนี้ แล้วจะให้ผมไปหักเขาผมก็ยังรู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนผมไม่รู้จะทำยังไง
หลังจากนั้นค่ะทางด้านพี่กบและพี่คิมนะคะ PD ภูเก็ตค่ะก็ได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ในมุมของตัวเองบ้างโดยยืนยันนะคะว่ายังเคารพนับถือคุณณวัฒน์และองค์กรเสมอค่ะ ซึ่งได้กล่าวนะคะว่าเคยบอกตั้งแต่ตอนประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ตแล้วว่าถ้าไม่ใช่คนที่ชื่อว่าณวัฒน์อิสรไกรศีลผมไม่ทำผมกับพี่กบไปทำงานให้เขาตรงไหนไปอยู่ส่วนไหนแล้วคำว่าที่ปรึกษากิตติมศักดิ์คือคำที่เขาแขวนเอาไว้ให้เพราะว่าความนับถือกันจริงๆยอมรับเลยว่าได้บอกกับทางพี่วัดแล้วเรื่องที่จะไปร่วมงานกับฝ่ายนั้นซึ่งทางพี่วัดเองก็บอกว่าตามใจแต่อาจจะมีความไม่พอใจด้วยอันนี้เรารู้และอันนี้ก็คือบทเรียนของเราถามว่าจะแตกหักกันไหมส่วนตัวบอกเลยว่าไม่เคยคิดและเคยพูดอยู่ตลอดว่าถ้าไม่ใช่ณวัฒน์อิสรไกรศีลพี่จะไม่ทำแกรนจริงๆ
ตลอดว่าพี่ยังเคารพนับถือพี่วัดตลอดยังเคารพนับถือองค์กรแกนตลอดบอกเลยว่าตั้งแต่แกนภูเก็ตแล้วว่าถ้าไม่ใช่คนที่ชื่อณวัฒน์อิสรไกรศีลผมไม่ทำถูกไหมฮะพี่ก็ชัดเจนเพราะพี่เป็นนักธุรกิจลูกความจริงคือความจริงแล้วอยากบอกตรงนี้เลยนะครับคนที่นั่งเขียนคนที่นั่งพูดคนที่นั่งเมาส์เอาความจริงมาก่อน ว่าผมกับพี่กบไปทำงานให้เขาตรงไหนไปอยู่ส่วนไหนและคำว่า ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์อ่ะมันเป็นชื่อที่เขาแขวนให้ด้วยความนับถือจริงๆเอาเลยครับใครจะไปเสาะไปแคว้นไปหาอะไรเพราะผมพี่คิมมาพี่บอกแล้วว่ามันความจริงคือความจริงเราไม่กลัวอยู่แล้วเพราะมันคือความจริงครับพี่บอกครับพี่บอกอันนี้พี่บอกเลยนะว่าพี่บอกพี่จำได้ว่าพี่บอกและก็ พี่วัดก็บอกว่า แล้วตามใจแต่ในตามใจของพี่วัดคืออาจจะไม่พอใจพี่รู้
ผมว่าลึกๆแกงอนแหละ
อาจจะ
แต่ว่าแต่เราแค่รู้สึกว่าบอกเราเลยว่าไม่ดีกว่า
อยากบอกทุกคนเลยว่า ให้มันจบเถอะครับให้มันจบเถอะวันนี้พี่ก็มาเคลียร์พี่วัดเขาพูดของพี่วัดพี่ก็มาเคลียร์ในส่วนของพี่แต่พี่จะบอกกับพี่กบว่าให้มันจบเถอะครับเพราะเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรที่มันโอ้โหมันเหมือนจะฆ่าใครอ่ะอันเนี้ยมันแค่มีความสุขโอเคถ้าเราหลงผิดเราก็บอกแล้วว่าเมื่อกี้พี่เองถ้าเกิดมองในส่วนของพี่ถ้าใช้พี่ขอโทษพี่ก็ขอโทษว่าขอโทษที่เราอาจจะคิดไม่ลึกพอ
ใช่ประมาณนั้นมากกว่า
เราอาจจะคิดไม่ลึกพอแต่อันเนี้ยมันเป็นบทเรียนของเราเช่นกันเพราะบอกแล้วไงว่าสัมภาษณ์ให้ตลอดตั้งแต่ภูเก็ตแล้วว่าถ้าไม่ใช่คนที่ชื่อณวัฒน์อิสรไกรศีลพี่จะไม่ทำแกรนจริงๆ
และในช่วงที่กระแสข่าวกำลังคุกรุ่นอยู่นั้นค่ะ ก็ได้มีคนลงคลิปวิดีโอนะคะเผยวินาทีเผชิญหน้ากันของบอสณวัฒน์กับพี่คิมพี่กบทีมภูเก็ตค่ะ ครั้งแรกหลังมีดราม่านะคะ ขณะที่ต่างฝ่ายต่างก็ไปร่วมงานการประกวดมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราในรอบตัดสินค่ะ โดยในคลิปทางด้านบอสณวัฒน์ได้เดินผ่านพี่กบและพี่คิมนะคะ ขณะที่ทั้งสองคนก็ได้ยกมือไหว้สวัสดีทักทาย ทางด้านบอสณวัฒน์ก็หันกลับมาพยักหน้ารับไหว้พร้อมกับเอ่ยนะคะว่าหลายเรื่องนะทำเอาทั้งคู่ค่ะหันมาหัวเราะหน้าเจื่อนๆทันที
สวัสดีครับ หลายเรื่องนะ ใช่หลายเรื่องเหรอ หลายเรื่องนะ
เอาพี่กบพี่คิมหน่อย
โอเคครับ
ไปหน่อยลูกบ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายแม่หน่อย I love you นะ I love you I love you
ล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะทางด้านพี่คิมนะคะซึ่งเป็นหนึ่งใน PD Miss Grand ภูเก็ตเหมือนกันค่ะได้ออกมาโพสต์ข้อความขอบคุณพร้อมกับขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะและยังขอประกาศยุติการเป็นที่ปรึกษานะคะขององค์กร Miss SupranationalThailand ค่ะเพื่อต้องการแสดงจุดยืนนะคะและความชัดเจนในบทบาทของตัวเองโดยมีข้อความดังนี้ผมขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ผมนะครับขอบคุณครอบครัวขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณหน่วยงานราชการและเพื่อนๆน้องๆ PD พร้อมทั้งผู้สื่อข่าวที่ส่งกำลังใจมาให้ใน 2-3 วันที่ผ่านมาครับข้อความ 3-4 พันข้อความที่ส่งมาให้กำลังใจพี่คิมต้องขอบคุณมากๆจริงๆครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจทำงานทุกอย่างที่ได้มีโอกาสลงมือทำเป็นคนไม่ชอบเล่นสื่อหรือดราม่าต่างๆเพราะว่าในชีวิตสนุกกับการทำงานสนุกกับเพื่อนๆและมีความสุขอยู่กับครอบครัวพร้อมทั้งเจ้าหมาน้อยทั้งสองตัวและตะเวนทำบุญเท่านั้นในชีวิตสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้สำหรับผมแล้วรู้สึกเสียใจมากกว่าโกรธเพราะผมเคยคิดว่าผมได้ทำทุกอย่างถูกต้องตามที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ด้วยความสัตย์จริงแต่สุดท้ายมันกลายเป็นปัญหาที่บานปลายไปกระทบหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นลูกสาวผมหรือบุคคลที่ผมรู้จักผมก็ถือโอกาสนี้ ขอโทษนะตรงนี้นะครับ เพื่อให้ปัญหาต่างๆมันจบลง และไม่ขยายปัญหาไปมากกว่านี้ พี่คิมได้คุยกับลูกสาวเมื่อวานแล้ว ภูมิใจในตัวลูกสาวมากๆเก่งมากๆ และดีใจมากๆที่ลูกสาวได้ก้าวไปอีกจังหวะหนึ่งของชีวิต ดีใจที่ลูกสาวประสบความสำเร็จในเรื่องงานพี่คิมและพี่กบก็ขอให้ลูกสาวทำในสิ่งที่อยากทำให้ประสบความสำเร็จ ถึงแม้พี่คิมและพี่กบจะไม่ได้อยู่เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ในตำแหน่งที่ลูกสาวตั้งใจให้เกียรติพี่คิมและพี่กบนะครับ แต่พี่คิมและพี่กบก็จะเฝ้ามองดูลูกสาวและคอยดูความสำเร็จของลูกสาวตลอดไปครับ เพื่อยุติปัญหาต่างๆทั้งหมดที่เกิดขึ้น พี่คิมและพี่กบขอไม่รับตำแหน่งที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ในกองซูเปอร์ไทยแลนด์ทั้งหมดเพื่อให้ปัญหาต่างๆได้จบลง หลายคนบอกพี่คิมว่าพี่คิมต้องมีศักดิ์ศรีไม่ต้องไปสนใจใดๆทั้งสิ้น พี่คิมจะบอกว่าพี่คิมมีศักดิ์ศรีอยู่แล้วครับ ศักดิ์ศรีที่จะปกป้องลูกสาวที่อยู่ในทีมภูเก็ตทุกคน ปกป้องน้องๆในทีมภูเก็ต เพราะเราคือครอบครัวภูเก็ต ครอบครัวที่เรารักและผูกพันกันมาก ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวเก่าหรือใหม่ นั่นคือศักดิ์ศรีของพี่คิมและพี่กบครับที่ต้องทำสุดท้ายพี่คิมจะต้องแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นณตอนนี้ให้จบและทำให้ทุกฝ่ายมีความสุข ส่วนเรื่องของอนาคตคืออนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่แน่นอน เพราะว่ามันคืออนาคตครับ พี่คิมขอให้ปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้จบลงนะครับ เราจะไม่มีการพูดถึงกันอีก และแยกย้ายกันไปทำงานเถอะครับ อยู่ให้มีความสุขอย่าใช้ความเกลียดชัง หรือความเห็นแก่ตัวทำให้ชีวิตไม่มีความสุขนะครับ เพราะว่าทุกคนไม่ได้อยู่ค้ำฟ้า เดี๋ยวก็ต้องจากกันไปไม่ช้าก็เร็ว เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ อ๋ออย่าลืมกดตะกร้าลูกสาวให้พี่คิมด้วยนะครับ รักและขอบคุณมากครับพี่คิม ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ค่ะได้ออกไปในโซเชียลนะคะก็ได้รับ feedback กลับมาอย่างมากมายค่ะทางที่คอมเมนต์นะคะหลายคอมเมนต์เลยชื่นชมในความเป็นผู้ใหญ่และกล้าตัดสินใจที่จะแสดงจุดยืน เพื่อต้องการให้ปัญหาจบลงและไม่บานปลายไปมากกว่านี้ค่ะแต่เนื่องด้วยกระแสข่าวนะคะที่ทางทีมภูเก็ตค่ะเหมือนจะมีปัญหากับทางองค์กรมิสแกรนด์นะคะทำให้หลายๆคนค่ะเกิดความไม่สบายใจ และคิดว่าเหตุการณ์นี้ค่ะจะกระทบกับตำแหน่งของกชเบลนะคะมิสแกรนด์ภูเก็ต 2025 หรือไม่ เพราะว่าเป็นช่วงที่กำลังเตรียมตัว Road to สู่มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2025 นะคะ โดยมีความคาดหวังจากแฟนๆ นางงามค่ะว่าเธอเนี่ยจะสามารถสร้างประวัติศาสตร์ B2B ให้กับมิสแกรนด์ภูเก็ตได้นะคะในปีนี้ จนล่าสุดค่ะท่านผู้ชมทางด้านของพี่กบและพี่คิมนะคะได้ไปช่วยทางกชเบลไลฟ์สดทำแคมเปญค่ะ และในช่วงหนึ่งค่ะพี่คิมได้น้ำตาไหลนะคะเปิดใจพูดขอบคุณผ่านทางไลฟ์สดค่ะ เพื่อเป็นการขอบคุณและยืนยันความชัดเจน พร้อมกับขอกำลังใจจากทุกคน เพื่อเดินหน้าทำในสิ่งที่ตัวเองนะคะ และทีมต้องการทำให้สำเร็จ และขอให้สนับสนุนกชเบลต่อไปอีกด้วยค่ะ โดยทางพี่คิมนะคะได้เผยว่าที่ผ่านมาก็ปล่อยให้มันผ่านไป เพราะว่าอนาคตเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้ดีที่สุด ขอบคุณแฟนๆด้อมกชเบล น้องก๊อฟพี่ปอนพี่กบ และน้องปอเปียะที่มาให้กำลังใจ ซึ่งตอนนี้เราไม่มีอะไรเลย แค่รู้สึกว่าขอให้น้องมาทานข้าว พูดคุยกันต่อไปว่าจะทำอะไรในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาเองเนี่ยก็ต้องไปเรียนเดินขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณมากๆที่เอ็นดูน้อง ขอบคุณมากๆนะครับ ซึ่งหลังจากที่พี่คิมพูดจบค่ะ ก็ได้มีการปาดน้ำตานะคะ พร้อมกับสวมกอดกชเบลค่ะ เพื่อส่งกำลังใจและพลังบวกนะคะ ให้ทำในสิ่งใหม่ๆในอนาคตต่อไปค่ะ
รักแกรนถึงอะไรที่ผ่านมาก็ช่างมันนะครับปล่อยให้มันผ่านไป แต่ทุกวันอนาคตเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้ดีที่สุด ก็ขอบคุณแฟนๆด้อมของกชเบลนะครับ แล้วก็น้องก๊อฟ พี่ปอนพี่กบน้องโปเปียที่มาให้กำลังใจ เราวันนี้เราไม่มีอะไรเลย เรามีความรู้สึกว่า ขอให้น้องมาทานข้าว แล้วก็ มีความรู้สึกคุยกันว่าจะทำยังไงต่อไปในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ไปเรียนเดินนะลูกนะ ก็ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากมากที่เอ็นดูลูกเอ็นดูน้องนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
อ่า
เก่งมาก
เป็นคนร้องไห้ยากนะ จะร้องแล้ว ใจด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก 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 เยี่ยม
เก่งไหมเออไหม มาเที่ยวยังไงแล้วก็ขายของได้
เออ
สู้ไปกับลูกสาวนะ
เก่ง คือจะบอกว่าเที่ยวยังไงให้ขายของได้
เป็นโปรเจกต์เราจำไว้
แต่ว่า ตอนนี้ทุกคนทวงใหม่
ก็เรียกได้ว่าเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะคะ มีทางออกที่ดีแล้ว เพราะว่าทั้งสองฝ่ายค่ะ ต่างได้ออกมาชี้แจงนะคะ พร้อมกับปรับความเข้าใจกัน และจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในอนาคต ขอเป็นกำลังใจค่ะ ให้กับทุกฝ่ายนะคะ ขอให้ผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะ
ก็ในโอกาสที่จะขึ้นปีใหม่นะครับ ปี 68 แล้วรวดเร็วมากนะครับ เอาเป็นว่าปีที่ผ่านมาปีนี้เป็นปีที่วุ่นวายเยอะนะ หลายๆคนก็บอกเป็นปีอาถรรพ์นะครับ มีแต่เรื่องที่ปวดหัวและเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตนเองและสังคม เอาเป็นว่าไม่ว่าเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นก็แล้วแต่นะครับ เราปฏิเสธไม่ได้ที่เราจะนะครับอยู่กับมัน แต่ว่าอย่าไปเครียดจนเกินไปนะฮะอยู่ได้แต่ว่าปล่อยวางลงบ้าง และในโอกาสที่จะขึ้นปีใหม่นี้นะครับ ก็อยากให้ทุกๆท่านเนี้ย มีโอกาสที่จะแบบตั้งสติมากขึ้นนะครับ หาเหตุผลนะฮะในการอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขนะครับ แล้วก็มีหนทางในการทำมาหากินเยอะๆ พยายามมองช่องทางหลากหลายมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือนะฮะอย่าไปอยู่ในระบบเครือข่าย <laughs> แล้วก็อย่าทำอะไรที่แบบอย่าไปเชื่อคนง่ายครับ ของถูกแล้วก็ของดีไม่มี จำไว้เลยนะฮะแล้วก็การได้ผลประโยชน์ตอบแทนเยอะๆ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรไม่มีนะฮะแล้วก็อย่าเชื่อใครโดยปราศจากการ มีตรวจสอบนะอย่าเชื่อแค่พูด เชื่อผม อย่าเชื่อแค่พูด คนเชื่อแค่พูดแล้วคล้อยตาม จิตวิทยาที่คนพูด ถ้าคนพูดเก่งเหมือนอับดุล คนที่ฟังก็หมดตัวนะฮะขอให้ปลอดภัยทุกๆคนทั้งสุขภาพเงินทองนะฮะแล้วก็มีชีวิตอนาคตที่ดีขึ้นนะครับ สวัสดีปีใหม่อีกครั้ง สุขภาพแข็งแรงครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ